เฉลี่ย คนบุรีรัมย์จะมีปลาบริโภคเพียง สาม กิโลกรัมต่อคนต่อปีเท่านั้น จึงไม่แปลกหากพบว่า ปลาที่ขายในจังหวัดบุรีรัมย์จะมีราคาแพง และต้องนำเข้ามาขายจากภาคกลาง ปัจจุบันสวนพ่อประสิทธิ์แห่งนี้มีความพร้อมสมบูรณ์ สามารถพึ่งพิงตนเองได้ ทั้งทางด้านอาหารและเศรษฐกิจ อยู่บนรากฐานของการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลกันอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานของเกษตรกรทั่วไป
เกษตรกรของเราก็เหมือนปลาเลยเนาะ เหมือนปลาดิ้นรนทำมาหากิน ปลาก็ดิ้นรนทำมาหากิน เกษตรกรดิ้นรนทำมาหากินเพื่อ แค่อิ่มท้องก็ต้องดิ้นรนหาอาหารแต่เกษตรกร บางคนเนี่ย เหมือนปลาตาย ลอยไปลอยมาก็ ถูกปลา กินไป โดยไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs>